สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งที่ แปด กัมมะ มาดูซิเกิดอะไรขึ้น กัมมะเหรอก็ สิ่งที่คุณทำนะสิ่งที่คุณทำอยู่ใช่ไหมการงานของคุณนะนะที่เขาทำที่คุณทำ เมื่อเมื่อตะกี้เนี่ยอาจจะเป็นอ่าเมื่ออ่าเดือนที่แล้ว อะไรก็ได้ หรือเมื่อวานสมมติถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คืออ่ะก็เป็นกรรมะได้ใช่ป่ะ คือสิ่งนี้สิ่งที่คุณทำนะมันจะมีใครบางคนที่ไม่อยากให้คุณอ่ะเติบโต คืออยากจะขัดขวาง ขัดขวางกับการงานอาชีพของคุณนะนะไม่อยากให้คุณอ่ะก้าวไปข้างหน้า อืม พยายามขัดขวางคือ ทุกสิ่งอย่างคืออะไรก็ได้ที่ทำทำให้คุณแบบ ทำให้คุณแบบเครียดกังวล ทำให้คุณแบบ เอ่อ วิตกกังวลอ่ะกับทุกสิ่งอย่างอ่ะกับสิ่งที่เขาพยายามจะขัดขวางขวางทางคุณ อ่าไม่ให้คุณอยู่คือไม่ให้คุณมีสติอ่าอยู่กับเนื้อกับตัวในการสร้างงานสร้างอาชีพไง คือพยายามรบกวนเขาเรียกว่าก่อกวนรบกวนหรืออ่า ร่าราน ให้คุณไม่มีสมาธิในการ อ่า สร้างผลงาน ในอาชีพของคุณเออนั่นแหละพยายามพยายาม พยายามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งพลังพลังงานลบอ่ะทำพลังทำพลังงานลบให้คุณอ่ะอืมให้คุณ เกิดสิ่งนี้ไงมัวหมองอะไรเงี้ยนะแต่ถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมไม่ได้เพราะว่า เขาทำไม่ได้เขาทำไม่ได้เขาทำอะไรคุณไม่ได้คุณเหรอคุณคือไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยคุณอยู่ของคุณคนเดียวอยู่ของคุณดีๆอยู่คนเดียวคือสร้างงานสร้างอาชีพของคุณกับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะ เนี่ยคุณก็เพลิดเพลินของคุณนะนะนั่งตกเหรียญเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็เหรียญนี้ก็จะไม่มีที่สิ้นสุด ไปจนกว่าชีวิตของคุณจะสิ้นอายุไขนะสิ่งนี้ก็ยังอยู่ ต่อไปกับลูกกับหลานของคุณนะนะเป็นมรดกตกทอดไปนะอืมสืบไป เนี่ยไหมเขาต้องการที่จะขวางขวางได้ไหมไม่ได้ขวางไม่ได้หรอก ทำไม่ได้อยากจะขวางแต่เป็นไปไม่ได้เพราะคุณไม่สนใจครับเห็นไหม คุณก้มตกเหรียญอย่างเดียวเลยเห็นไหม คุณไม่สนใจ อืมใครจะทำอะไรก็ทำไปเนี่ยคุณคุณไม่สน เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีคุณคือ พยายามจะทำให้คุณแบบเสียสุขภาพจิตอะไรเงี้ย กับทุกสิ่งอย่างนะระรานอะไรก็แล้วแต่ คือไม่อยากให้คุณสำเร็จอ่ะอืมอยากจะขวางอ่ะ แต่ที่สุดแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับผม อ่าท้ายที่สุด ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เขาทำใช่ไหม มันก็ เวรภัยเป็นกรรมมาแล้วนะ อืมกรรมดีก็จะเกิดกับกับคุณไงส่งผลกับคุณกรรมไม่ดีก็จะส่งผลกับเขาที่เขากระทำกับคุณอืมที่เขา ใส่ร้ายป้ายสีหรืออะไรว่าให้คุณอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรใส่คุณก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งนี้ก็คือ ก็คืออ่ะเวรกรรม เออทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะนะสิ่งที่เขาจะได้นะอ่ะเขาทำคุณมาแค่สิบใช่ไหมเขาจะได้รับไป พัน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 เท่าล้านเท่านั่นแหละอืมก็สิ่งที่เขาจะได้รับ นั่นแหละ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ครับ อืม อาจจะทำทำได้แค่ปิดกั้นคุณอ่าเรื่องอ่ากับสังคมอะไรเงี้ยนะหรืออ่าใส่ร้ายป้ายสีคุณอะไรอย่างเงี้ยนะผู้คนเชื่อ ใช่ไหมแต่คุณก็ไม่คือคุณคืออยู่คนเดียวอ่ะคือคน ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเฮ้ยเขาทำอะไรคุณเขาว่าอะไรคุณ คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ คือไม่รู้เลยว่าเขาว่าอะไรเนาะก็สุดท้ายท้ายที่สุดก็ คือฮะอะไรนะคือประมาณว่าเขาพากันดินทาคุณว่าอะไรให้คุณใช่ไหม กับบางกลุ่มบางพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่คุณคืออยู่คนเดียวคุณทำงานสร้างอาชีพของคุณอยู่คนเดียวคือแบบ คือ พอหันคือมาอีกทีนึงคือคุณเงยหน้าขึ้นมาแบบประมาณว่าก็พากันมองคุณไม่ดีใช่ไหมแล้วคุณประมาณว่างงแบบว่าฮะฮะอะไรวะเฮ้ยเขาทำฮะอะไรวะ ประมาณนี้แต่คุณก็ไม่ได้ใส่ใจไงคุณก็ทำงานสร้างอาชีพของคุณไปคุณไม่ได้ใส่ใจไง อืมแต่สิ่งเหล่านี้ที่เขาสร้างไว้นะมันก็เป็นกรรมของเขาอะนะ ที่เขาทำกับคุณอะอืม คุณนี่ก็ดีเกิน ไอ้พวกนี้ก็ชั่วเกิน อืมกรรมมาแล้วนั่นแหละทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะนะคุณเรา อืมจ้ะ สวัสดีค่ะ